ดูค่ะ ดูคนที่มาช่วยแม่เก็บของเข้ากระเป๋าค่ะ ช่วยนะ ช่วยจริงๆนะ อ่า ช่วย น้องช่วยจริงๆนะ โอเคนะ อ่า เอาแพมเพิร์สเข้าในกระเป๋าเลย น้องเอาแพมเพิร์สของน้องเข้ากระเป๋าเลยลูก วางครับ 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 เร็วๆ คลิปนี้นะคะ คุณแม่จะมาเอ่อเก็บข้าวของหนีเที่ยวกันค่ะ เอ่อ เราจะไปที่เขาใหญ่สามวันสองคืนนะคะ เมื่อกี้พี่ป๊อปเก็บเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ คุณแม่มีผู้ช่วยตัวตัวน้อยตัวตัวน้อยนะคะ ที่จะมาช่วยเก็บของ ตอนนี้ก็เก็บของของตัวเองไปแล้วนะ เอาแพมเพิร์สเข้าไปในกระเป๋าเรียบร้อย เป็นไงคะ ตัวตัวช่วยของแม่ ผู้ช่วยของแม่ คุณพ่อดู คุณพ่ออีกแล้ว ทักแม่ซะเสียความมั่นใจ จะให้จิ๋วไปพักกี่ปี กี่คืน แม่ก็เอาไปไม่เยอะนะของจิ๋ว แม่รู้สึกว่ามีเสื้อชุดนอนกางเกง แค่นี้เองอะ ไม่กี่ชุดเองอะป๊าป๊ามาทักแม่ซะแบบ อือหือ ยังก็จะไปเป็นปี แล้วก็แพมเพิร์สจิ๋วจิ๋วจิ๋วครับ นี่เสื้อผ้าของคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ตรงนี้ เออ มาก่อน <laughs> ทำอะไร น้องทำอะไร หืมเอามาทำแพมเพิร์สมาวาง ในกระเป๋าให้เรียบร้อยครับ <laughs> งงไหมงงไหมว่าทำอะไร ไม่ต้องเอาเข้าไปที่นอนครับ ไม่ต้องเอาเข้าไปที่นอนครับ มา มามาเก็บให้โอเค อันนี้นะแพมเพิร์สของจิ๋วจิ๋ววางตรงนี้นะ ดู ดู เอามาให้หมดเลย ไม่ต้องเอาไปเลย นี่ ผู้ช่วยที่วุ่นวายมาก เสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่ก็มีประมาณนี้ แล้วก็ไม้แขวนผ้าอยู่ตรงนี้ คุณแม่ก็จะเอาไปเผื่อเผื่อโรงแรมเขามีไม่พอให้ เพราะว่าเราไม่เคยพักสามวันสองคืนแบบนี้นะ เอาจริงๆ อืม เหมียวเหมียว เหมียวครับ แพมเพิร์สอะเอาไว้ในที่เดิม เหมียวเหมียวครับ อืมบู บูบู จะเอายังไงกับจิวจิวดีเนี่ย ถ้าจิวจิวอยู่ตรงนี้นะ แม่ไม่ได้เก็บของแน่นอน เสื้อผ้าของป๊าป๊ากับมาม่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็แค่ใส่เสื้อผ้าที่ไปแล้วก็กลับ แล้วก็ชุดนอนก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าที่นู่นเขาใหญ่ก็ไม่ต้องเอาชุดนอนไป ไปละ ไปละ แม่จะได้ทำไหมเนี่ย หืม ของจิ๋วจิ๋วมาม่าเอาลงแบบนี้เลย ดู ปิดปิดประตูให้แม่เรียบร้อยแล้ว ครับผม ขอบคุณครับ ลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องเก่งมาก ตบมือแปะๆให้ตัวเองด้วย น้องเก่งมาก ตบมือแปะๆให้ตัวเองด้วย โอ้เก่งจังเลย <laughs> นี่คือผู้ช่วยตัวน้อยครับ อ่า เต็มที่ครับ อ่า อ่ะ น้องเอาไม้แขวนผ้าออกไปก่อนเอาไปวางกับไม้แขวนผ้าก่อนอ่ะโอเคแล้วก็มาม่าจะวางแพมเพิร์สน้องตรงนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็เอาเสื้อผ้าของจิ๋วๆลงตรงนี้เลยนะครับโอเคเอาวางอย่างนี้เลยนะครับขอบคุณครับ เอาไม้แขวนผ้ามาอีกเอาไม้แขวนผ้ามาเยอะๆเลยมาม่าจะเอาใส่ตรงนี้ไว้โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ อืม โอเคไป โอ้มีผู้ช่วยนี้ดีมากๆเลยนี่มาม่าเก็บเลยแพมเพิร์สแล้วก็ไม้แขวนผ้าอยู่ตรงนี้นะครับมาม่าเอาไปให้หมดเลยนะครับ นี่ ไม่ใช่ไงน้อง <laughs> เฮ้ย แล้วมาม่าก็เก็บไม่เสร็จหรอกนะวันนี้จิ๋วจิ๋วอะ ดูคนช่วยคนช่วยรื้อหรือคนช่วยเก็บบอกมาเดี๋ยวนี้เลยครับ หืม ตอนนี้นะคะ ป๊าป๊าทำงานค่ะ พี่ป๊อปเรียนค่ะพี่ป๊อปเก็บของของตัวเองเสร็จแล้วเหลือมาม่ากับจิ๋วนี่แหละ เปิดกระเป๋าให้มาม่าหน่อยได้ไหม เนี่ยตรงเนี้ย ช่วยยังไงเนี่ยช่วยได้ไหมเนี่ยช่วยได้จริงปะเนี่ย เนี่ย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 ไม่ต้อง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 ขอบคุณครับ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  ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย เย้เสร็จแล้วแล้วก็เอาเสื้อผ้าป๊าป๊ามาม่าลงไปโอ้ไม่ต้องไงจิ๋ว เงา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  ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ช่วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับอืมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ ไม่ต้องยุ่งแล้วนะครับขอบคุณครับป่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลงไปข้างล่างกันป่ะป่ะโอ้ยมาม่าเหนื่อยนะเนี่ยมาม่าไม่ได้เปิดแอร์โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ป่ะป่ะลงไปเร็วมาม่าจะได้เก็บของป่ะป่ะ ป้าเมียวเมียวป่ะ มาม่าเอาข้าวของ อย่างนี้เลยง่ายดี เพราะว่าของพี่ป๊อปเขา เรียบร้อยไปละ ง่ายไหมวิธีเก็บเก็บแต่มันจะได้ไม่เยอะพื้นที่ Finally ค่ะคุณแม่เก็บเรียบร้อยแล้วของคุณแม่ ส่วนจิ๋วก็ จิ๋วไม่ต้องรื้ออ๋อลืมปิดกระเป๋า น่า มาม่าไม่อนุญาตให้จิ๋วจิ๋วมาแล้วปิดตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ปะ ปะปะจิ๋วปะ จิ๋วจิ๋วปะ จิ๋วเสร็จแล้วนะเนี่ยพร้อมไปแล้วนะ โอ้ย ลืมเลยค่ะ มันจะพร้อมไปได้ยังไง ขวดนม นม เครื่องอาบน้ำ ที่ประทินผิว เรายังออกเดินทางไม่ได้ เราลืมไป เดี๋ยวไปเตรียมก่อนนะคะ